คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงบริการธุรกิจสมุทรสาคร ลูกทุ่ง MC หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม ส่งสัญญาณจาก สี่สามหนึ่งทับสองสิบ ตำบลมหาชัย อำเภอเมืองสมุทรสาคร โดยกระจายเสียงเป็นประจำทุกวัน เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา
สถานีเสียงเพลง เสียงเพลงของความสนุก เชิญเปิดมารับความสุข ความสุขมีให้ท่านทุกเวลา ลูกทุ่ง MC Radio เอฟ เอ็ม ร้อยสามจุดเจ็ดห้า เพลงดีไพเราะดีเจก็หา อันดับหนึ่งของชาวสมุทรสาคร สถานีเสียงเพลง เสียงเพลงของความสนุก เชิญเปิดมารับความสุข ความสุขมีให้ท่านทุกเวลา ลูกทุ่ง MC Radio เอฟ เอ็ม ร้อยสามจุดเจ็ดห้า เพลงดีไพเราะดีเจก็หา อันดับหนึ่งของชาวสมุทรสาคร ฟังสบายสไตล์เฮฮา เพลงดีทั้งวันฟังกันทุกคน
เริ่มต้นทุกชั่วโมงด้วยเพลงเพราะการันตี สามสิบ นาทีต่อเนื่องตลอดวัน
ลูกทุ่ง MC สามสิบนาทีเพลงดีไม่มีอั้น